ทีเด็ดกัลโช่เซเรียอาค่ำคืนวันที่ สามสิบ ตุลาท้ายสิ้นเดือนแล้วครับ ก็หยิบยกกันมาให้ครับ เป็นทางด้านของคู่ปีซ่าครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านของลาซิโอนั่นเองครับในการเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ ช่องขุนช้างบอลเด็ดทีเด็ดบอลอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ก็คู่นี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางด้านของทีมเยือนอย่างทางด้านฝากฝั่งของลาซิโอครับต่อที่ ศูนย์จุดห้า ครับก่อนที่จะขยับมาอยู่ ลดไปเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นเองครับทำไมแฮนดิแคปจึงเป็นเช่นนั้นครับก็ดูแล้วนะครับความแข็งแกร่งของทีมครับทางด้านของปีซ่าอยู่เพียงแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับทางด้านฝั่งฝั่งของลาซิโอครับชื่อชั้นเขาอยู่ในลีกทางด้านเซเรียอามาตั้งแต่นมนานแล้วนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแต่ปีซ่าเพิ่งขึ้นชั้นมาตอนนี้ทำไมลาซิโอถึงแฮนดิแคปตกไปเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นเองนะครับก็สถิติของปีซ่าเองครับแปดนัด ยังไม่เคยชนะทีมไหนเลยนะครับเสมอสี่แพ้สี่นะครับยิงได้ห้าประตูเท่านั้นเองครับเสียไปถึงสิบสองประตูเก็บไปทั้งหมดสี่แต้มครับทางด้านลาซิโอเองครับแปดนัดเช่นกันครับชนะได้สามเสมอสองแพ้สามครับ ยิงไปสิบเอ็ดประตูเสียไปทั้งหมดเจ็ดประตูเก็บไปทั้งหมดสิบเอ็ดแต้มครับยังไม่มีผลงานที่เคยเจอเจอกันมาเลยนะครับเพิ่งจะเจอเจอกันในเกมแรกก็ค่ำคืนนี้แหละครับแต่แฮนดิแคปทำไมถึงให้มาน้อยซะเหลือเกินกับทีมที่มีชื่อชั้นและทีมเพิ่งขึ้นชั้นมานั่นเองครับแล้วก็แปดเกมของปีซ่ายังไม่เคยชนะทีมใดได้เลยนั่นเองครับวันนี้ครับลาซิโอครับเกิดพลิกผันยังไงครับก็ขุนช้างนะครับหยิบยกสถิติทั้งหมดตั้งแต่การวิเคราะห์ ตัวผู้เล่นนะครับสถิติเปิดแฮนดิแคปเปิดไหลก่อนเกมนะครับแล้วก็แฮนดิแคปหน้างานครับไว้ที่ช่องหน้าช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับฝากทุกท่านครับอยากรับชมเพิ่มเติมกดเข้าไปฟังได้ฟรีนะครับที่หน้าช่อง YouTube ครับมีการวิเคราะห์ให้ละเอียดยิบเลยนะครับรวมไปถึงคู่อื่นที่หยิบยกกันมาให้ทั้งหมดนะครับวันละอย่างน้อย สี่ถึงห้า คู่ด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับคู่นี้ครับฝากฝั่งไหนครับจะเป็น ฝั่งที่คว้าชัยสามแต้มได้ครับก็มีแนวทางอยู่ในหน้าช่องเรียบร้อยครับอย่าลืมนะครับเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขุนช้างยกมาให้ครับทางด้านของคู่ปีซ่ากับลาซิโอครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นผลกันครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ขุนช้างด้วยนะครับไปก่อนสวัสดีครับ